โคตรเหี้ยเลยแต่กู
เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ ที เค โอ
ไม่ได้เชิญไม่ได้เฮียอะไรเลย
พี่ซื้อรถใหม่แล้ว
มึงเหมือนในนั่นเลยว่ะ พอพอทำผมอย่างเงี้ย
ทำไม
ไอ้วงคาราบาวอ่ะไอ้
อ๋อพิษนาเล็กเหรอ
ไอ้ที่เทียรี่เทียรี่
เฮ้ย สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหมือนเลยแบบ
เฮ้ยวันนี้มันพีอะไรดูดิ พี เอส
รถชาวบ้านเขา
พี เอส
ไปวันนี้เขาโอ้โหเหี้ย สูงยังอ่ะ
เฮ้ยขี่รถเทพ
นี่ขี่ วี โฟร์ หน่อยฮะแลกกับพี่ดอน นี่พี่ดอนเพิ่งซื้อ วี โฟร์ มาใหม่นะ
ใครซื้อ
พี่ดอน
สรุปพี่ดอนซื้อ เอช ทู หรือ วี โฟร์ เนี่ย
ซื้อทั้งคู่กับเขารวย
โอ้ยเชี่ยรวยเหลือเกิน
หาเกียร์เอ็นยากพี่ดอน สตาร์ทได้เลยก็ได้ อ๋อ อย่าขี่รถเฮียบอส มันไม่ได้ขี่นานนะ feel V โฟร์ อ๋อ และเกียร์กลับด้วยนะใช้โคตรยากเลยอ๋อ อะไรวะน้า โอ้โหเฮีย ไม่ได้ขี่เป็นปีอะ วี โฟร์ ตั้งแต่ขายของผมเลยนะ จำ feel ไม่ได้ โอ้โหน้ำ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  เสียงแม่งโคตรเร้าเลยฮะรถไอ้บอสเนี่ย ท่อท่อลั่นนะ ลั่นอย่างเฮีย ออกไปซิ่งสามสี่หกกันหน่อยฮะคืนนี้ไปลองกับรถไอพีหน่อยดิ ดูดิว่าซูแรงว่าเอาอะไรของเขาวะเนี่ย เขาไปขับอยู่เลนขวาทำไมวะนะ เออ ไม่ชินเกียร์เลยฮะเกียร์มันกลับแบบเกียร์รถแข่งนะ ก็แรงนะ พี่ดอนเขียนพันผมนะ ไปอัดนะวันนี้เสี้ยนมานาน แล้ววันนี้แบบว่าก่อนออกมาบอกว่า ห้ามเอาเมียกันมานะ ไม่มีใครพาเมียมายกเว้นไอ้เหี้ยก่อน แรงเว้ย นี่ได้มาลองขับ วี โฟร์ ตัวเทพเกือบสองร้อยยี่สิบม้านะคันนี้ ดูดิ แรงยังเฮีย กูไม่ชินเกียร์เลย แต่รถมันแบบว่าเด้งมากเลยนะโช้คโคตรแข็งเลยอ่ะ ดูดิเอ๊ะเหมือนกูขับเกวียนอ่ะ โอ้พระเจ้า แรงจัด ขี่มันมากฮะ วี โฟร์ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะ มันแบบว่า บอกไม่ถูกอ่ะ โอ้โห โควิดแดกปะวะ อ่าเกียร์เอ็นเฉย เหี้ยไม่มีเตาะไฟด้วย ฮ่า โอ้ แม่งแค่บิดก็จะโยกแล้ว ว้า เฮียไม่ชินเกียร์เลยเว้ย สับผิดสับถูก โอ้ my god โอ้ยทำไมมันเข้าเกียร์นึกบ้างให้กูละเนี่ย เอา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  ดูดิอ๋อ น่าจะหงายเอา เนี่ยไฟท้ายรถกูก็สวยนะเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนมาเพิ่งเคยเห็นนะ โอ้ my god แรงมากเลยครับ วี โฟร์ นี่ขี่โคตรมันเลยอยากได้เลยเนี่ย อุ้ยน้ำ <coughs> แต่คลิกคลิก quickshift มันไม่ค่อยเนียนนะแบบว่ามันเว้นช่วงเยอะไปผมว่า กดแล้วแบบหน้ายุบลงไปเลยอะ แต่ว่าแม่งเครื่องนี่แม่งขี่โคตรมันเลย โอ้ แรง เอาเรื่องเอาเรื่อง ไหนวะปั๊มไหนวะที่เขานัดกันอ๋อปั๊มเชล รถรถนี่แม่งยังขี่แรงเหมือนเดิมเลย สองร้อยยี่สิบม้าวัดครั้งล่าสุดนะ เอามีเสียงมีเสียงเบรกมีเสียงเบรก เออ อ่ะเกียร์ว่างอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ร้อนตรงเนี้ยร้อนร้อนอ่ะ
ผมว่าเกียร์ shifter มันห่างไปปะ
มันมีระยะให้แบบ
พอกดแล้วแบบมันจึกจึกจึกเลยอ่ะ
นึงอ่ะมันหน่อยนึงอ่ะใช่
เออถ้ามันชิดกว่านี้น่าจะมันกว่านี้นะ
ไม่เห็นบิดยกเลย แต่ว่า จังหวะที่ เขาเรียกอะไรวะ จังหวะที่ถ้าเกิด เปิดเต็มๆอ่ะบางทีมันก็เลื่อนเลยนะปึ้งปึ้งปึ้ง
มันแล้วแต่จังหวะเหรอมันแล้วแต่จังหวะเหรอพี่เออผมว่าแบบ
คือบางทีมันก็ลื่นบางทีมันก็มีแบบจังหวะแบบ
เออบิดมาแล้วก็ปึ๊บเออก็ปึ๊บเลย อืม ฮะเดี๋ยวพักก่อนเฮียขี่ได้แป๊บเดียวกูพักแล้ว แม่งมารอตรงนั้นรอตรงนี้ไม่ได้ไปไหนสักที ไปแล้ว